สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราไปเที่ยวกันที่ประเทศจีนอย่าลืมช่วยกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสองจุดด้วยกันนะครับจุดที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่าระเบียงกระจกผันหลงหยานะฮะ ส่วนในจุดที่สองนะครับก็จะเป็น หุบเขาประตูสวรรค์นะฮะแห่งอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ทางขึ้นสู่ยอดเขาเทียนเหมินซานครั้งนี้นะครับทางทีมงานเราก็เดินทางขึ้นโดยทางกระเช้าลอยฟ้า เขาบอกกันว่านะครับกระเช้าลอยฟ้าเนี่ยเป็นกระเช้าลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในโลกเพราะว่าเป็นกระเช้าที่มีความยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรด้วยกันนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางของเราในครั้งนี้นะฮะ เราต้องใช้เวลาถึง สามสิบ นาทีนะฮะจากตั้งแต่พื้นดินไปจนถึงยอดเขาอุทยานเทียนเหมินซาน การเดินทางในครั้งนี้นะครับผมก็ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศภาคพื้นดินมาให้คุณผู้ชมได้ชมเราจะได้ชมทั้งตั้งแต่เริ่มขึ้นกระเช้าอยู่ชั้นกลางกระเช้าแล้วก็ไปจนสุดจนถึงยอดเขากันเลยทีเดียวนะครับ
น้อยเตรียมการมาทั้งหมด
ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงครึ่งทางกันแล้วครับ
ไอ้ไอ้สาวเอาไว้ลุงนึกไปเคี้ยว
นี่คือถนนที่เราจะต้องนั่งรถลงนะครับ เนี่ยถนนที่เราจะนั่งรถลง
ใช่ ก็เมื่อกี้เนี่ยถ้าถ้าลงตรงนั้นนะก็
เขาจะให้ไปจอดตรงนั้น
เออเขาเขาก็จะ
เดี๋ยวถ่ายที่ป๊อปนี่นี่ขึ้นเนี่ย
ถ้าเรามองจากภาพมุมสูงลงไปเราจะเห็นถนนที่มันคดไปเคี้ยวมาถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนลำไส้ มันมีส่วนโค้งเนี่ยทั้งหมด เก้าสิบเก้า โค้งด้วยกันครับ
วิวตรงพี่น้อยสวยมาก เอาลง วิว
พี่ทีถ่ายข้างหลังก็สวยนะเป็นถนนเนี่ย
โอ้ขึ้นไปอีกนะ ไม่สุดแค่นี้
สูงมาก
สุดยอดเลย
โอ้ยสุดยอด
ทำได้ไงเนี่ย
โอ้ย
โอ้
อัดคลิปเลยไหม
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
พอขึ้นมาพอขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วเขาก็หยุดด้วย
โอ้
โอ้ยเสียวอ่ะ
เออแล้วสาวลองมอง
มองไปแล้วเสียวมากเลยแบบโอ้โห
สุดยอด
ข้างล่างที่ลงไปนั่งสองคน
อยากให้หน้าติดหน้าผากติดประตูสวรรค์
พี่ต้องถ่ายนี่กระเช้าด้วยกระเช้าด้วยตรงข้างๆเนี่ย หูอื้อแล้วอะ
นะนี่เราก็เก็บโฉมหน้าเพื่อนร่วมทริปนะฮะร่วมที่อยู่ในกระเช้าเดียวกันมาให้ชมนะครับทุกคนก็สนุกสนานแล้วก็บวกกับความหวาดเสียวไปด้วยนะฮะกับการนั่งกระเช้าในครั้งนี้นะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงยอดเขาเทียนเหมินซานนะฮะพอมองลงไปข้างล่างเนี่ยเราก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ พอมาถึงจุดนี้เราก็สนุกสนานนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปนะคู่กับเอ่อเรื่องราวต่างๆที่นักกีฬาหรือว่า นักเหินหาวต่างๆเนี่ยเขาขึ้นมาทำบรรยากาศกันบนยอดเขาเทียนเหมินซานนะครับ มาถึงแล้วก็ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ เก็บภาพมุมสูงให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกสักครั้งนะฮะ เราก็มาถึงจุดที่หวาดเสียวที่เราเรียกว่าระเบียงแก้วหรือว่าระเบียงกระจกนั่นเองนะฮะระเบียงส่วนความกว้างของระเบียงแก้วเนี่ยนะฮะวัดจากขอบหน้าผาได้ประมาณสามฟุตนะฮะแล้วก็มีความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงแก้วนะครับ ที่เมืองจางเจียเจี้ยนะ ก็จะเป็นกระจกประมาณนี้อาจจะไปดูวิวรอบๆนะฮะ ประมาณนี้นะฮะถือว่าเป็น เป็นภูเขาที่สูงมากๆสูงมากนะแล้วก็ เวลาที่เรา เดินทางขึ้นมานี่เราต้องนั่งกระเช้านะครับซึ่งกระเช้าเนี่ย ยาวอยู่ที่เจ็ดกิโลเมตร จัดได้ว่าเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะ มาเดินที่ระเบียงกระจก ความยาวของระเบียงกระจกก็ประมาณ สองร้อยเมตรนะฮะ ก็ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวมาจากเมืองไทยนะ
ฟ้าไม่มีแดดอ่ะ
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเดี๋ยวเราอากาศเย็น
โอเคไหม
แล้วก็ถนนที่เราเห็นด้านล่างนะครับ เราจะเรียกว่าถนนลำไส้นะหลังจากที่เรา นั่งกระเช้า ลอยฟ้าขึ้นมาแล้วเนี่ย จะขากลับนี้เราก็จะต้อง นั่งรถบัสซึ่งทาง ประเทศจีนเนี่ยเขาได้จัดไว้ให้นะครับเราเราไม่สามารถนำรถขึ้นมาเองได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่
ต้องออกไปนั่งนะเราเดี๋ยวปรับมุม
อันตรายมากๆ
กล้องแม็กนะ
โอเคนะครับ
หลังจากที่ทุกคนสนุกสนานกับระเบียงกระจกนะฮะ ตอนนี้เราก็มานั่ง ถ่ายรูปสวยๆนะฮะ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็เดินทางกันต่อไปนะฮะ จุดต่อไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าจุดชมวิวเขาเทียนเหมินซานนะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ
จุดนี้เรียกว่าเป็นสะพานชมวิวนะฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก อากาศดีนะฮะ เย็น
อยากเห็นวิวทั้งหมดด้วยตัวเรา
มัน มันต้องไปถึงหน้าผานะ
นี่ไงกล้องใหญ่อะ
แล้วเราเดินเราเดินวนไปแล้วมันมันจะวนไปไหน
หลังจากที่เราชมจุดชมวิวเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกันต่อไปด้วยบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เพื่อไปต่อกันที่ ประตูสวรรค์นะฮะ
อ่านี่ก็เป็นบันไดเลื่อนนะครับ ลงไปเพื่อจะไป ชมประตูสวรรค์ สองข้างบันไดเลื่อนแล้วก็จะมีรูปภาพ
ตอนนี้เรากำลังลงบันไดเลื่อนนะคะ
เคยมีบอลลูนมาที่นี่ เคยมีมนุษย์
หันกล้องไปทางไหนอ่ะ
บินมาที่นี่ อยู่นี่
ไม่ใช่ที่เขาหันกล้องดู
นี่เอาเห็นพี่ชัดเจน
เรากำลังลงบันไดเลื่อนอย่างสูงเลยนะคะ
มาเที่ยว
ถ่ายรูปไหม
มาเที่ยวที่นี่ต้องใช้เวลา อยู่ที่นี่ครับ ครึ่งวันนะฮะเพราะว่า
บังบังบังหนึ่งสองสาม
เพราะว่ามัน มันเยอะมากอ่ะมันต้องใช้เวลาครึ่งวัน นี่เรามาถึงกันตั้งแต่ เที่ยงแล้วอ่ะ ในป่านนี้แล้วเรายังเที่ยวไม่หมดเลย คู่รักแห่งปี
ในที่สุดเราก็มาถึงประตูสวรรค์ ตรงจุดที่เรามาถึงเนี่ยมันเป็นด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปมันจะถ่ายรูปยากมากนะ เพราะมันย้อนแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปด้านหน้าดีกว่า เพื่อจะได้เก็บภาพสวยๆมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราเดินมาด้านหน้าเนี่ยเราก็จะมาเจอปีเซียนะครับ ซึ่งก็เชื่อกันว่าถ้ามาที่เนี่ยต้องมาขอโชคขอลาภหรือว่าขอในสิ่งที่ปรารถนานะฮะ ก็จะได้สมปรารถนาตามที่ใจต้องการนะครับ เราก็มาถึงด้านหน้าแล้วนะครับ ประตูสวรรค์ ภูเขาเทียนเหมินซานตั้งอยู่มณฑลหูหนาน สมัยก่อนเรียกว่าภูเขาหวินเมิ่งซาน หรือว่า ซงเหลียวซานนั่นเองนะฮะ ประวัติความเป็นมาของถ้ำเทียนเหมินซาน หรือที่เรียกว่าถ้ำประตูสวรรค์เทียนเหมินซานนั้นนะครับ เป็นหนึ่งในสี่ของภูเขาที่สวยที่สุดของประเทศจีนนะฮะสาเหตุที่เรียกว่าเทียนเหมินซานก็เพราะว่าภูเขาเกิดระเบิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ จนกลายเป็นถ้ำหรือเรียกว่าประตูสวรรค์นะครับ ประตูนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า เมตร ความกว้างนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เมตร ส่วนความลึกเนี่ยอยู่กันที่ หกสิบ เมตรนะครับ ก่อนจะลงจากเขานะครับ ทีมงานและคณะของเรานะก็ขอถ่ายรูปคู่กับประตูสวรรค์ไว้เป็นที่ระลึกนะครั้งหนึ่งของชีวิตที่ได้มาเยือนจางเจียเจี้ยนะฮะช่างสวยงามที่สุดจริงๆนะครับ ขอขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะฮะถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ช่วยกันกดติดตามช่อง YouTube ไร่แตงทองมิวสิกให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ